ถ้าไปไหนก็มีแต่บุญ ให้เขาช่วยรักษา
ขอให้เจริญเจริญใช่ไหมยายจ้า
ให้อายุยืนยาวเนอะลูกเนอะ
จ้า
ให้ยายกินยายก็คิดถึงว่าไอ้ ว่าปองอายุเวงแห่งเจริญกว่าปองยากราเตยนะก็มีแต่กีสักกระไดกีหลัง
อ๋อแปลเป็นไทยขอบคุณ
ขอบคุณ
คุณบุตรนะฮะขอบคุณคุณบุตรหรือว่าคุณนายบุตรเศรษฐีใหญ่ใจบุญแห่งเมืองลำดวนนะฮะ BS Sport ขอบคุณพี่บุตรมากๆครับก็ขอให้รวยแล้วรวยอีก
รวย
มีโชคมีลาภนะรวยแล้วรวยอีกขอบคุณเจ๊บุตรนะสวัสดีครับ
ที่บริจาคเสื้อมาให้นะคะ
ที่บริษัทเสื้อมาให้เราไปตัดเสื้อ
คนเนี่ยสีม่วงไหมเฮ
ที่ BS Sport เจ๊บุตรก็เอาเสื้อที่
ผมยังรื้อลังไฟ
ตัดเกินอ่ะเอามาแจกอีกเราก็เอามาแจกต่อขอบคุณเจ๊บุตรขอให้เจ้าภาพจงเจริญเจ๊บุตรจงเจริญครับนะคะ
อ่า
อืม
มาให้กำลังใจ
เออขอบคุณค่ะสู้ๆ
สู้ๆค่ะสู้ๆ อันนี้พิเศษ
ค่ะ
โจะจน
ฮะ
อ่ะอาปีอะไร
นี่
เอาไปทอดกระมุน
กระมน
ภาษาเขมรเขาเรียกกระมร
ทอด กระมร
ภาษาไทยเขาเรียกแมงอีซอน
แมงจี
แมง
เนี่ยมาดูใกล้ๆแมงอี
ซอน
บ้านเราแล้วเราเขาเรียกแมงอะไร
ซอน ไม่รู้เหมือนกันเขมร
แมงกะซอน
แมงกะซอนเหมือนกัน
แต่รู้ว่าแมง อีซอนนั่นแหละ
แมงอี
เอาไป
ลาว
ซอน
ทำ
เขาเรียกแมงอีซอน
เอาไปคั่วคั่วแล้วก็ทำเหมือนลาบอ่ะอยู่
ก็ พี่เย็นเอาไปทำกับข้าวประหยัดได้หลายมื้ออยู่เนาะ
อ่า ยายเนี่ย ยายเอาไปแกงขี้เหล็กก็อร่อย
อ๋อแกงขี้เหล็กก็อร่อย
อ๋อแกงใส่แกงขี้เหล็ก
ใส่แกงขี้
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
เหล็กก็อร่อย
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้กินได้หลายวันถ้าไปซื้อเขาก็ประมาณ 100-200
ค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากมาก
ครับ อันนี้พี่สาวอาจารย์ทายเยฝากมาให้
ขอให้รวยค่ะรวย
ครับผม โอ
นี่โหคนละตัว
ขอ้บคุณมาก
คนละตัว
เลย
ขอให้รวยให้รวยนะคะ
นะคนละตัวขอบคุณ BS Sport เจ๊บุตร
ค่ะ
เศรษฐีใหญ่ใจบุญแห่งเมืองลำดวนนะ
ค่ะขอให้รวยให้รว
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ย จงเจริญ
เย้
เย้
อาหารแห้ง
ขอบคุณมากค่ะ
รอบนี้ไม่เท่าไหร่เนาะโควิดรอบที่แล้วกักตัวกี่วัน
โอ้นี่นะคะยังแข็งแรงอยู่ดีกินดี
จะเอามาม่าเอา น้ำปลาเอาปลากระป๋อง ไปฝากคุณยาย
คุณยาย
สูงอายุแล้ว นะก็เป็นกำลังใจวันนี้ไปเติมกำลังใจให้ทั้งหมด5ครอบครัวครับนะบางที่ไปที่พื้นที่ตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ตำบลสลักใดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์วันนี้ ช่วยเหลือ5ครอบครัวครับ ที่ ร่วมกันไถ่ชีวิต แม่โคกระบือกัน
นี่เขาก็ยังอยู่เย็นเป็นสุขอยู่นะคะเนี่ย
ในโครงการวันที่5ธันวาคม วันพ่อก็ไถ่กันมา วันนี้พี่เย็นเขาก็กับ คุณประกอบเขาก็เลี้ยง เนาะตอนนี้ติดลูกแล้วตัวหนึ่งแต่ยังไม่คลอดนะต้องรออีก8 เดือน
ใช่
ตอนนี้ท้องได้ตัวหนึ่งนู่นตัวนู้น ตัวนู้นท้อง
ของกินเขาเยอะนะคะนี่เขียวชอุ่มชุ่มชื่นเลย
เขากินหญ้าครับกินหญ้าขายครับ
อร่อยไหมคะ คุณยายก็ขยันขยัน
ต้นแขก
ปลูกพริก
พริกสวยงามไป เดี๋ยวไปดูคุณยายเขาทำอะไร ครับ
โอ้ยมือไอ้ จำแต่แม่เงือบเจ้าก็
นี่อนุโมทนาขอบคุณ สุรินทร์ทีวีที่ได้ถวายน้ำปานะ ทางวัดก็ขอขอบคุณมาก วันนี้มีพระมาเยอะ ประมาณ 40-50 รูป ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ช่วยมา ก็ขอให้มีความสุขมากๆ ให้มีเงินเยอะๆ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์พูนผล ด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกๆคนทุกท่านเทอ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา ลา
สาธุ
ธุ
สาธุ
อายุวัณโณ สุขัง พะลัง โรธัมมาวาทันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฑฒาปจายโน
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตัง
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมา
สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย